ไปครับผม มา กับการรีวิว รถเกี่ยวนวดข้าวข้อล่วงนะครับของ Mitsubishi นะครับ MC 1150 นะครับผม ช่วงล่างแท็กยาง เกี่ยวข้าวสูงได้150เซน หรือมากกว่านั้นก็ได้ เครื่องยนต์ดีเซล3เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม มาดูงานะครับผมดูแท็ก ดูงา ดูฟัน ครับแล้วก็ซูมเข้าไปดู นี่ครับ ตัวนี้คือฝาดำนะครับตัวเติมน้ำมันเกียร์นะครับผม ดูครับ เครื่องยนต์อยู่ตรงด้านหลังนะครับเป็นเครื่องวางหลัง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ2สูบนอนนะฮะ นี่เครื่องยนต์นะครับผม สูบนอนนะครับผม12แรงม้านะครับผมตัวนี้นะฮะ2แรงม้ามีพัดลมดูดอากาศพร้อมพัดลมถังน้ำมันอยู่ด้านบนนะครับผมใส่ข้าวได้2กระสอบนะครับ ใหญ่ๆเลยครับ2กระสอบตัวนี้นะ2กระสอบ นะครับผมนี่คือ รถท่อลำเลียงนะครับผม อันนี้คือปั๊มไฮดรอลิกนะฮะ นี่คือหัวท้ายปั๊มไฮดรอลิกนะครับผม โอเล่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสอนการใช้งานกัน นี่คือชุดเบรกคลัตช์นะครับผม ปึ๊บอันนี้เบรกคลัตช์นะครับตัวนี้เป็นตัวคันเร่งนะฮะ บีบตัวนี้ก่อนนะ แล้วดึงคันเร่งพอนั้นมันจะล็อกใช่ไหม ถ้าเราไม่บีบมันจะดันกลับไม่ได้ครับจะล็อกไว้ใช่ไหมครับถ้าบีบปุ๊บจะไปได้นะครับ พอขึ้นมาบนรถนะครับผม นี่การขึ้นบนรถ เราเหยียบได้ครับคันรถเหยียบนี่คือ เบรกคลัตช์เหมือนกันนะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับผมตัวนี้คือสวิตช์สตาร์ทนะ ตัวนี้เป็นระบบไฟนะครับผมอันนี้คือจุดเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่นะครับผมตัวนี้คือ ความเร็วรอบนะครับผม ไฟหน้านะครับผมนี่ไฟเลี้ยวนะฮะ ชุดเกียร์นะครับจะอยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับผมชุดเกียร์จะมีหมด2ชุด นะครับชุดที่1คือชุดเกียร์หลักคือตรงนี้นะครับผม อยากจะมีตรงนี้นะครับ มีเกียร์ R 1 2เดี๋ยวนี้ครับเข้าเกียร์หลักเสร็จปุ๊บ ถ้าเกียร์1 N นะครับแล้วจากนั้นมาเข้าเกียร์กระต่ายกระเต่าคือนี่ speed มีเต่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4 5 6 7นะครับผมนะ แล้วจากนั้นตัวนี้ตัวยกงานะครับ นี่ยกขึ้นนะครับ ผมยกลงนะครับ แล้วมีตัวล็อกด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการล็อกงาไว้นะเวลาเราเคลื่อนย้ายล็อกไว้ได้ไม่ให้งามันขยับได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว โยกเพื่อเกี่ยวนวดนะครับ นี่เกี่ยวนวดตัวนี้นะ ตัวเกี่ยวนวดนะครับ ตัวนี้คือตัวปรับความเร็วนะครับผม ความเร็วของคอรวงครับนะ ตัวนี้คือโยกน้ำมันนะฮะตัวนี้คือโยกน้ำมัน โอเคนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม ถังเก็บข้าวขนาดใหญ่นะครับ ไปครับฝากไว้นะครับกับตัวนี้นะครับมิตซูบิชินะครับผม12 แรงม้านะครับ เครื่องดีเซล2สูบไปนะครับผมไป